สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ GEEJI FORD JEEDJAD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะลูกค้า แต่ว่าจีจี้มาทำงานค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจีจี้มีรถที่จะมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้จะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะสำหรับ Ford เนี่ยก็จะมีอยู่ 1 รุ่นนั่นก็คือ Ford Everest ค่ะ และสำหรับคันที่จี้จะมารีวิวตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo เลยนะคะ สีดำค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,790,000 กับ 9,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่า Ford Everest คันนี้มีอะไรพิเศษน่าซื้อน่าใช้ยังไง เดี๋ยวจี้พาไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับด้านหน้าของคันนี้นะคะ แนะนำกันก่อนเลย ตัวนี้เป็น Ford Everest Titanium Bi-Turbo ราคาอยู่ที่ 1,790,000 กับ 9,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4x4 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ความแรงอยู่ที่ 213 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะลูกค้าว่าออปชันตัวนี้มีอะไรมาให้นะคะสำหรับตัวด้านบนโช้คอัพฝากระโปรงนะคะ มีมาให้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ สาวๆตัวเล็กๆนะคะ การใช้งานเปิดฝากระโปรงง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่งนะคะสำหรับโฉม 2021 เราจะมีตัวอะคริลิกเอเวอเรสต์นะคะ สีเงินติดมาให้เลยนะคะ จากโรงงานนะคะ อยู่บนฝากระโปรงตรงนี้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเปลี่ยนจากเดิมโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นแบบรังผึ้งสีออกกาไฟนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กรอบก็จะเป็นกรอบเงินเพิ่มความหรูหรานะคะ และก็สำหรับตัวไฟของคันนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบ Bi LED นะคะ ลูกค้าแสงจะคมชัดมากขึ้น ขับทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ไฟ Daytime Running มีมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยจะใช้งานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะคะ ถือว่าออปชันเนี่ย จัดด้านหน้ามาให้ค่อนข้างเต็ม เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ มาที่สำหรับออปชันด้านข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ชุดแต่งที่จี้ติดเพิ่มให้กับลูกค้าจะเป็นซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ก็จะมีทั้งสีดำด้านแล้วก็สีดำเงา หรือจะเป็นสีกาไฟลูกค้าสามารถ request มาได้เลยนะคะ เซลล์พร้อมจัดให้นะคะ ทุกแบบแต่ว่าคันนี้จะติดเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนแม็กกับยางแม็กจะเป็นแม็กเดิมยางก็เป็นยางเดิมค่ะแม็กจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ยางที่ให้มาจากโรงงานจะเป็นยางกู๊ดเยียร์เลยนะคะ ลูกค้าขนาดที่มาพร้อมมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นขนาด 265/50 R20 นั่นเองนะคะ ต่อมามาที่ชุดแต่งอื่นๆสำหรับตัวครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกแล้วก็มือจับยังคงความหรูหรายังเป็นเดิมของเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานก็คือจะเป็นสีโครเมียมมาเลยนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มพิเศษสำหรับคันนี้ก็คือกล้อง 360 องศานะคะ สำหรับตัว Everest เนี่ยไทเทเนียมเนี่ยเขาจะมีไฟเลี้ยว ที่ตัวกระจกมาเลยนะคะ กระจกมองข้างแล้วก็ตัวกล้อง 360 องศาจะอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องด้านข้างกระบะเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ จะอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ กุญแจ จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless แบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ การใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ นี้เดี๋ยวเราจะล็อกรถให้ลูกค้าดูนะคะ นี่เราล็อกรถนะคะ การเปิดก็คือง่ายๆค่ะลูกค้า นี่อยู่แค่นี้ไม่ต้องกดปุ่มก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวคอนโซลเลยนะคะสำหรับตัวคอนโซลของรุ่นนี้เนี่ยก็จะหุ้มหนังมาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวด้ายที่เดินเนี่ยจะเป็นด้ายแบบสีคอนยักนะคะสำหรับออปชันด้านหน้านะคะสำหรับตัวภายในเนี่ยก็ จะมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ ก็อย่างแรกก็คือตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนหน้าจอให้กับลูกค้าเป็นหน้าจอ Android นะคะ เพราะว่ามีการติดเพิ่มในส่วนของกล้อง 360 องศา เห็นไหมคะ มองเห็นรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะสำหรับรุ่นนี้แอร์สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องต่อ USB มาให้นะคะ 2 จุด พร้อมช่องต่อไฟขนาด 12 โวลต์นะคะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ มีระบบช่วยขับต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น 4x4 นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะมาเริ่มกันที่ตัว พวงมาลัยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเวลาที่ลูกค้าขับเร็วเนี่ยพวงมาลัยก็จะหน่วงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนบรรทุกหนักเนี่ยพวงมาลัยก็ จะเบานะคะทำให้ง่ายต่อการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอ TFT ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลมาให้กับลูกค้าเลย สามารถตรวจวัดลมยางนะคะ น้ำมันด้านหน้าตัวนี้ได้เลยนะคะ โอเค ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะพิเศษก็คือจะมีเจ้า Panoramic Moonroof นะคะ หลังคาไฟฟ้าให้กับลูกค้าเพิ่มเขาเรียกว่าความหรูหรานะคะ ในราคา 1,790,000 กับ 9,000 บาทนะคะ การใช้งานค่ะสำหรับการใช้งานนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จี้ทำการเปิดม่านให้กับลูกค้านะคะ
ถ้ากดอีกทีก็จะเปิดยาว
แล้วก็เดี๋ยวจะกดอีกทีก็จะเปิดเลื่อนยาวเลยนะคะ นี่โอ้โหสวยมากๆนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ พิเศษค่ะลูกค้าก็คือตัวนี้นะคะ เพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ เพื่อเบาะหนังคอนยักนั่นเองนะคะสำหรับตัวเบาะหนังสีคอนยักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกสีน้ำตาลเข้มๆไม่ไหม้นิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ รุ่นนี้เบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะคะ คู่หน้านี่เราให้เบาะไฟฟ้ามาเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าสะดวกต่อการใช้งานเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือตัว scuff plate นะคะสำหรับรุ่นนี้ scuff plate นะคะจะเป็นแบบเรืองแสงนะคะ ตัว Everest เนี่ยจะเป็นเรืองแสงแบบสีฟ้านะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลกลางกันนะคะ สำหรับตัวคอนโซลกลางนะคะ ก็จะเริ่มกันที่ตัว ชาร์จไฟนะคะ เราจะมีช่องต่อไฟบ้านนะคะ ขนาด 230 โวลต์ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ช่องต่อไฟขนาด 12 โวลต์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับแอร์นะคะ ปรับแอร์ได้เลยว่าเราอยากจะหนาวแค่ไหนนะคะ <laughs> ลูกค้าอยากได้ความเย็นแค่ไหนหนาวแค่ไหนปรับเอาเองได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องต่อ ที่นั่งเด็กให้ด้วย ISOFIX นะคะ แล้วก็มาดูตัวด้านท้ายนะคะสำหรับออปชันด้านท้ายของคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ที่มาให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองถอยให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ เดี๋ยวจี้จะมาสาธิตการใช้งานนะคะ ระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีง่ายๆเลยค่ะลูกค้า กุญแจนะคะอยู่ห้ามห่างตัวนะคะ 1 เมตร แตะเข้าไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูออปชันด้านในกันนะคะ ลูกค้ามาดูเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีช่องเก็บของให้ลูกค้านะคะ กว้างเลยนะคะ อันนี้สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ เก็บของพับเบาะเก็บจักรยาน แล้วก็พิเศษค่ะสำหรับเบาะแถว 3 เป็นเบาะแบบพับไฟฟ้าสำหรับแถว 3 นะคะ จะเป็นเบาะแบบพับไฟฟ้านะคะ ง่ายมากนะคะ พับทีละอัน เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้เด็กๆนอนหลับได้นะคะ ตรงนี้เก็บจักรยานกระเป๋าเดินทางนะคะออปชันมากมายนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานมากๆ แล้วก็ปุ่มปิดฝาท้ายก็มีให้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ วันนี้ก็รีวิวนะคะออปชันต่างๆนะคะสำหรับใครที่เล็งรถครอบครัวเอาไว้นะคะ อยากจะได้ออปชันเต็มๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ จี้แนะนำนะคะ Ford Everest Titanium Plus นะคะ ตัวนี้ Bi-Turbo ค่ะ ราคา 1,790,000 กับ 9,000 บาท เบาะคอนยัคเพิ่ม 10,000 บาท สี Crystal Blue หรือว่าสีมุก สีขาวมุกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ อยากได้สีไหน ออปชันแบบไหนนะคะ โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ หลายโปรโมชั่นสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องให้กับ GEEJI FORD JEEDJAD ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบาย